สวัสดีค่ะวันนี้ดีมีคำถามค่ะว่าถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไปไหนคะเราจะใช้อะไรรักษาโรคแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องไปรับยาไปหาหมอถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เดียก็จะมาพูดถึงในเรื่องของยาแผนปัจจุบันแล้วก็ยาสมุนไพรจีนนะคะเป็นแพทย์ทางเลือกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคเฉียบพลันหรือว่าโรคเรื้อรังเนี่ยเราสามารถที่จะมีแพทย์ทางเลือกที่จะใช้ดูแลสุขภาพของเราเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยร่างกายของเราเซฟและปลอดภัยมากที่สุดค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราก็จะแบบว่าเวลาคนที่กินยาอยู่เป็นประจำอยู่ตอนนี้แล้วให้ทิ้งยาโรคโรคประจำตัวของเราเลยนะคะแล้วก็หันมาใช้แพทย์ทางเลือกอย่างเดียวนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเรายังเป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วก็เราเนี่ยมียาทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ยาสมุนไพรจีนนะคะหรือว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยควบคู่กับยาแผนปัจจุบันของเราได้ค่ะ มาสรุปทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของยาแผนปัจจุบันค่ะว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่จะรักษาและเห็นผลได้ดีปลอดภัยสำหรับร่างกายของเรานั่นก็คือเขาจะใช้กับโรคที่เป็นโรคเฉียบพลันไม่ว่าจะเป็นโรคลำไส้อักเสบโรคกระเพาะทะลุโรคอหิวาโรคหัดโรคอีสุกอีใสโรคไข้หวัดใหญ่ไข้ขึ้นสูงนะคะหรือว่าโรคคอตีบโรคปอดอักเสบต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้คือโรคเฉียบพลันก็จะใช้ยาแผนปัจจุบันได้นะคะอะไรที่เกิดขึ้นแบบเฉียบพลันเนี่ยใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยหยุดแล้วก็จะเห็นผลค่ะแต่ว่าก็ควรใช้แบบเป็นระยะเวลาสั้นๆเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงกับร่างกายของเราหรือว่าไม่ให้เกิดการสะสมในร่างกายของเราเพราะว่าถ้าเกิดการสะสมจากยาแผนปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายของเราได้ในเรื่องของการทำงานที่เรียกว่ารวนหรือผิดปกติได้ค่ะ แต่สำหรับยาสมุนไพรจีนนะคะที่เรียกว่าใครที่รักแล้วก็ชอบในเรื่องของยาสมุนไพรจีนหรือว่าแพทย์ทางเลือกที่เรียกว่าปลอดภัยแล้วก็เซฟสำหรับร่างกายของเรานะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังโรคเสื่อมหรือว่าโรคเฉียบพลันเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้ยาแผนปัจจุบันร่วมกับยาสมุนไพรจีนได้หรือถ้าใครที่ยังไม่เจ็บป่วยแล้วก็ต้องการที่ปรับสมดุลของร่างกายก็สามารถใช้ยาสมุนไพรจีนเนี่ยดูแลสุขภาพของเราได้เพราะว่ายาสมุนไพรจีนเนี่ยนะคะสามารถที่จะดูแลสุขภาพฟื้นฟูองค์รวมของร่างกายของเราแล้วก็สามารถรักษาโรคได้ด้วยนะคะประโยชน์ของยาสมุนไพรจีนค่ะก็คือการขจัดส่วนเกินแล้วก็ปรับสมดุลด้วยนะคะไม่ว่าร่างกายของเรามีความร้อนมากเกินไปความเย็นมากเกินไปหรือมีพิษหรือว่ามีความชื้นในร่างกายนะคะยาสมุนไพรจีนสามารถปรับสมดุลได้หมดเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะยังช่วยในเรื่องของการควบคุมความสมดุลของอวัยวะภายในไม่ว่าจะเป็นอวัยวะตันหรือว่าอวัยวะกรวงอวัยวะตันก็คือมีตับไตหัวใจม้ามปอดหรือว่าอวัยวะกรวงค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะปัสสาวะกระเพาะอาหารถุงน้ำดีนะคะต่างๆหรือว่าหมดลูกค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการคงความสมดุลของการไหลเวียนของของเหลวในร่างกายไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำเหลืองเกลือหรือว่าคอลลาเจนต่างๆเกลือแร่ต่างๆในร่างกายของเราและเลือดค่ะ และยาสมุนไพรจีนก็มักจะปลอดภัยกับเรามากกว่าไม่ทำลายระบบภายในของเราด้วยนะคะทานไปนานๆก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงหรือไม่มีการสะสมในร่างกายค่ะอ่าวันนี้เนี่ยนะคะเดียก็แยกประเด็นในเรื่องของยาแผนปัจจุบันกับยาสมุนไพรจีนให้กับทุกท่านได้ฟังกันแล้วนะคะอย่างไรเนี่ยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์กับเพื่อนด้วยแล้วก็เซฟเก็บไว้ดูนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดติดตามให้กับช่อง pr nine University ให้กับเราด้วยนะคะเพราะว่ามีสาระความรู้ให้ทุกท่านมากมายเลยทีเดียวค่ะไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ